สำรวจก่อน
ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับทุกทุกท่านกำลังอยู่กับน้องมอด หันหน้ามาเบิ้งจักบาทดู
ครับสวัสดีครับ
ครับผมน้องมอด ครับผมบ้าวมี่แล้วก็ช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม บ้าวมี่เขาไปลุย TikTok เลยเด้อครับเด้อแต่ว่าจักเป็นบ่เป็นดอกเฮ็ดบ่ค่อยเป็น ผ้าพี่ผ้าน้องเขาป้าเฮ็ด น้องน้องมอดเนาะ ครับป้านี่บ้าวมี่การันตีว่าเป็นป้าใหญ่ แล้วก็มีสิทธิ์ลงได้คันเป็น คนบ่ชำนาญพื้นที่ อันนี้เผอิญว่าเป็นบ้านอ่าเป็นหน้าของทางนุ่มมอด ก็เลยบ่คือตื่นปานใดนะนะพี่น้อง พาพี่พาน้องมาหาเจ็บเห็ดเจ็บหาวแต่ว่าทางนี้ทางนั้นกะ มีแต่ข้าเจ้าเขามาเบิดแล้วผุนหากวนกินนู่น โอ้ยกินนู่น คันสิกวนกินนู่นก็คือสิไอ้นี่น้องมอดเนาะ อุ้ยนี่เด้มอดดอกหนึง เฮ้ยพี่น้องผม พี่น้องผม
ว่ามีเช็ควัน
เฮ็ดปวกบ่ เฮ็ดอีหยังบ่กินได้บ่ล่ะ
เป็นหยัง
จัก
บ่ได้ดีว่านี่
กินได้บ่นี่
บ่บ่
บ่ได้เอาทิม
วันนี้ไม่ใช่ว่าเดี๋ยว
เอาข้าเจ้ามาก้นตอนใดนี่เย็น
นี่นี่เอาว่าไม่ใช่เห็นหน่อยเด้อ
มาเบิ้งมาเบิ้งเดี๋ยวอ้าวไปพี่น้องผม
ดอกแรก
ดอกแรกของทีมงานเฮาเนาะพี่น้องเนาะ
นี่ได้นี่
นี่เด้ดอกหนึ่งอีหยังสันพี่น้องผมนี่อีหยังสันพี่น้องผมนี่ จัดไป
บ่บ่แม่นอีบ่าวมีเฮ็ด
กินบ่บ่แม่นบ่นี่ เอาบ่แม่นพะนะ เดี๋ยว
เอาดอกนี่แม่น
เอาใจเย็นๆน้ำไหลครับ
ระวัง
บ่ได้เตรียมตัวมา นุ่มมอดมากกับฟ้าวมาเลยบ้าวมีก็ได้
เรื่องนี้
สาม สามไปโอ้
นี่อ่ะ
โอ้นี่พี่น้องผม
หาของ
นี่พี่น้องผม
เขาเจ้าเคี่ยวพวกอะไร
จัดซะเลยพี่น้องผมขาบักใหญ่เนาะพี่น้องเนาะขาบักใหญ่จัดไปอย่าฝ่าเบื่อเด้อพี่น้องเด้อคลิปหาแนวนี่โอ้
เจ้าเคี่ยว
หมอดเอ้ย มื้อคืนว่าเป็นแนวนี้แม่นบ่นี่
บ่เคี่ยวไม่ใช่
เบิ่งเอาพี่น้องห้อยเพิ่นเคลียร์มื้อเช้านี่นี่ นี่ ลางงางอยู่ มันสิไปเออโอ้ยเคลียร์อันนี้ มาปวดมาเหลียแท้ อย่าว่าดอกเดียวเด้อคันดอกเดียวก็สิพามาพาพี่น้องไปเบิ่งขุมขี้ที่เพิ่นว่างกับดักบ้ามีไว้บ้ามีได้ปล่อยไล่เลียดไล่ยางออกพี่น้องเอ้ย
ขึ้นลายคือมันก็บ่มีแบบนี้
โอ้ยต้องก็เว้าไปเนาะสิมันเกิดน้ำก้นสวดสวนก็บ่แม่นแหละ
คนมันหลายเสีย
อืม
มันขึ้นอยู่แถวนี้แต่ขี้มันเนี่ยพี่
อืม
เอ้ยใจเห็นบ่พี่ มันต้องเคลียร์บ่เฮาบ่ได้เคลียร์ นี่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 ดอกนึงนี่เคลียร์นี่
เอาเอา เคลียร์เหรอ
อืมคนอ่ะ
อื ม
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกดอันนี้ไว้นี่
ฮะ
บ่ใช่หรอ
ถ่ายเหรอดิ
เออนี่เด้ มันต้องเคลียร์ให้
ใช่
โอ้ย ไก่พูดดอกนี่ผมให้เรา
โอ้โอ้เห็นเห็นเห็นเอาเอานี่พี่น้อง
หนึ่ง
นี่จัดไปจัดไปจัดไปเห็ดไข่อย่าฝ่าเบื่อเด้อพี่น้องเด้ออย่าฝ่าเปิดฝ่านายฝ่าเบื่อกัน
ก้มเข้าไป
การเก็บเห็ดมันตรงแนวนี้
ทีหน่อยมันมุนเลยเข้าใจเคลียร์ นี่ดอกหน่อยมันคุณเห็นบ่พูด
เอาอยู่บ่นี่เอาอยู่บ่
บ่บ่บ่คุณเห็นบ่คุณพูดผุนดอกหนึ่งผุนดอกหนึ่งพูดผุน
เออเห็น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 เอาเอาไปไปลุยลุย
ไป
เอามือเคลียร์เบิ่งก่อนบ่มี
ไปเลย
เออเออ เออเออโอ้ย
เอาลุยลุยความลุยลุย
เอาอันนี้ห้อยไก่เหียงนี่
ไก่เขาก็เอาไก่ปลามาปล่อยไป
โอ้ ไก่ปลา
นี่อยู่ตัวเดียวกัน
เสร็จบ่าวมีแท้ นี่พี่น้อง สุดยอดพี่น้องผม
เห็นอยู่ตัวดอกหนึ่งอยู่ฝั่งทาง
เห็นเห็น สุดยอดพี่น้องผม เอา เอา
โอ้ยว่าว่ามีเสียแบบทุกดอก เดียว
อันนี้บ่แม่นบ่นี่ บ่แม่น อันนี้แม่นพี่น้องผมอันนี้แม่นแม่นแม่น อันนี้แม่นพี่น้องผม โอ้ยเก็บเห็ดยำในมวนยำนั่นพี่น้องเอ้ย
นี่ดอกนึงเลยนี่ มันต้องมันบ่ทันได้ใหญ่มัน
โอ้ยสิเงินผุดแล้วน้อมยังเป็นแต่พอเก็บ
แม่นเพราะว่า
ใส่
นี่เด้
นี่
เพราะว่ามื้อเช้าอันมามัน
เอานี่อีกพี่น้องผม
เทเลย
เก็บกันนั่นสต็อปไปเลยพี่น้อง
บ่คันเฮาบ่เก็บผู้อื่นเขาก็เก็บเอาเบิดมันก็
บ่
เลยมัน มันบ่ทันได้ใหญ่ เป็นขามันใหญ่
พี่น้อง โอ้มีไก่ป่าที่อยู่นี่
นี่อยู่
มีร่องรอยอยู่พี่น้อง
เดี๋ยวว่ามีตัวนึงไม่ค่อยดอกนี่
โอ้ยเชียร์เชียร์บ่ต้องไปเชียร์ไกลแต่เชียร์แถวนี้ละนี่อีกรองนึงพี่น้องผม โอ้ยมีแต่ชุม ขันร่องมันบานมึงดูนี่
มันบ่ทันได้บานดอกส่วนหลาย คนมากกว่า คนเก็บก่อน แค่นี้ มัน แต่ว่าเขาเจ้าเคลียร์คักนะมัน เขาเจ้าเคลียร์
ขนาดเชียร์ปานนี่ก็ยังเล็ดลอดออกมาให้เฮาได้เห็นกันอยู่เนาะพี่น้องครับ
เด็ดเลยว่าล่ะ ดอกบานมันสิบ่งามเนาะ
ไม่ดอกบานบ่ยั่งดอกอันนี้มันขึ้นไม่ซื่อเด้นี่
อืมมันเยอะมื้อเช้า โอ้ฮ้อนคัก
อ่าเบิ่งวิธีหาเห็ดกันพี่น้องผมในระหว่างนี้เขาสิมีเสียมน้อยมีกระตาที่สำคัญขาดบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อพันสิว่าบ้ามีบ่พวดเนาะน้องมาดเนาะ ต้องมีน้ำ
น้ำจาก
ขาดบ่ได้เลยคือน้ำกินพี่น้องผม
น้ำจากร้านบ้าวมีนะครับ
บ้ามีก็เอามาคือกันกันตาย
โอ้เขาก็ซ้ำเหนียวอย่างนี้ไป
ใส่
ไป
มีไก่ป่าพี่น้องผมที่สำคัญว่ามีสนใจอย่างที่สุดคือไก่ป่า
ก็ขี่หน่อย ก็หันเดี๋ยวนี้
โอ้ยนี่พี่น้อง จีที่ปีอยู่พี่น้องผมนี่
ชมมันยังไง
นี่ บ่ถมหรอกปล่อยไปจังซี่ละ
ก็เนี่ย
อืม
ทำทำทำ
เป็นร่องรอยไก่ป่า อุ้ยมอด ยี่ <laughs> เห็ดเพิง
เฮ็ดเกีย แม่นดีบ่
เห็ดเพิง
เฮ็ดเกียดำบ่เฮ็ดเกียมันสิได้อยู่นี่
ห้อยไก่ ห้อยไก่พี่น้อง
ถ้าเจ้ากินได้บ่เฮ็ดเกีย
ห้อยไก่เชีย อุ้ยสุดยอดมอด
แม่นอยู่
อืม
เห็น
เอาไปกิน
เห็นเขาเอาสี
ดอกบักงามพี่น้องผม
ฮะ
จัดไป
เขาเอาสีขาวไว้
จักแล้ว
ฮะ สีดำก็เคยเห็นเขาเอาไหม
อันนี้กินได้บ่ได้พี่น้องบอกเด้อว้ายนี่ดอกหนึง ฟุกขนาด
สีดำมันเขาบ่เอานะ
ฟุกขนาดพี่น้องผม เบิ่งเอา เฮ็ดหยังบุนี่ บอกเด้อพี่น้องเด้อมันกินได้บ่ คันกินได้บอกบ้ามีบ้ามีเสียไปแจงทันทีพี่น้องผม อือจัดไป จัดไปบักงามเลยสองดอกพี่น้องเลย จัดไป น้องมอดว่าสิเป็นหน่วยกล้าตาย กินทันทีว่าสันเอา
ถึงขั้นที่นะ
เบิ้งห้อยคนเชียร์พี่น้องกับเปลี่ยนพูด
วันนี้คนเขาเจามาเขามาเสือเขาจะเที่ยวจนอันนี้
เชียร์กับเชียร์ปวดเชียร์เลีย เอาให้แบบว่า
เอาเฮ็ดดินเรานี่ดอกนี่
ใส่ใส่เอาไปเบิ้งเห็ดสัมปะปีกันพี่น้องผมเป็นเห็ดดินเด้อพี่น้องเด้อ เป็นเห็ดดินอ้าหมอด โอ้มันเปลี่ยนเปลี่ยนกระรอกกระแตมีอยู่เด่น
ได้หลายกระดอกก็ได้ นั่นน่ะ
กินได้บ่
เฮ็ดดินได้
เอานี่เด้ดอกหนึ่ง
โอ้
นี่เด้ดอกหนึ่งนะนี่เด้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 โอ้ยมันเถ่าเห็ดไข่ตัวนี้ เห็ดไข่เด้ เชี่ยบุ้งไหม ใช่ละเห็ดดินเพิ่น
เที่ยวไปนี่
เห็ดดินว่าสั่นพี่น้องเอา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 นี่คือเห็ดดินเด้อพี่น้องเด้อ ขันน้องมอดว่าแมนบ้ามีก็ว่าแมน เอานี่เด้ดอกหนึ่งมอดขันว่ามอดว่าแมนนี่ นี่
ทางสนาม
นี่นี่พี่น้องผม น้องมอดบ่เห็น ไปเรื่อยๆนี่แหละครับเข้าป่าเก็บเห็ดเบิ่งเอาเลือกไปเรื่อยเด้อพี่น้องเด้อ
ไปทางเขาเที่ยวไปปวดทาง
เอา ไปพี่น้องนำกลไปเฮา ไปเรื่อยๆ ไก่มีจักตัวกับไก่ป่ามาปล่อยจักตัว
นี่หาตัวเนี่ย
สี่ห้าตัวอยู่แม่นบ่ เทิงแม่เทิงผู้บ่นี่
แม่นต้องสิยังบ่บุ
อืมคนก็สิบ่คิดว่ามันรอดมันไวคักทีดีไอ้นกอันนี้
มันบอกไปเอาอีกอยู่ห้องสุด้
โอ ยเขาเชี่ยไอ้นี่พี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมอดมันตรงอยู่นี่
มันก็นี่เขาจะเอาไปแล้ว
โอ้ โอ้
อย่างวะ
หึ ได้ซ้ำนี่ก็ว่าสุดยอดแล้วดีโอ้ยก็เหียเก่าคนเนาะ
เครื่องงานบ่ายสองบ่ายสาม
อืม บริเวณป่าพี่น้องผมบริเวณป่าเนาะพี่น้องเนาะบริเวณป่าของเฮา บาดบ้ามีสิพาไปเบิ่งกับระเบิดที่เขาเจ้าว่างไว้แล้วบ้ามีอย่าเป็นหยังบ้ามียังปล่อยไล่เลียดไล่ยางออกมันบ่สมควรที่ไปขี่ใส่หันคน เดี๋ยวไปเบิ่งกันละสิฮู้ว่า มันสุดยอดซ้ำใดเฮ็ดไปทั่วคักบ่เจ้าของก็หาเก็บกิน มันต้องอั้นได้ไหม ดอกไม้ป่าพี่น้องผม ดอกไม้ป่าอันแสนงามเนาะพี่น้องเนาะ สุดยอด ใส่อีกแล้วมาดเฮาเขาเจ้ามาเบิดแล้วหมู่นี่ หึ อันนี้แม่นเฮ็ดอีหยังล่ะพี่น้องผมนี่ บ้ามีเป็นมนุษย์คำถามอย่างเดียวเด้ นี่มันกินได้บ่ อยากฮู้คันผู้ใดฮู้ก็บอกเด้อพี่น้องเด้อนี่ นี่ เฮ็ดกระด้างบ่เนาะ นี่ แม่นเฮ็ดกระด้างบ่พี่น้องผม สงสัยซะแล้ว มาบ่ทันเอา ญาติน้องมอดดา เอาไปทัวไปทีบคู่เฮ็ดหลายเพิ่นสิว่าอีกละ เขาป่ามันต้องจังสี่พี่น้องผม ลุยให้ถึงที่สุด ฮึ นี่ละคันเขาป่าพ่อถ้าของป่าอันนี้บักอีหยังนี่ บักยางพี่น้องผมนี่แหละเขาเอิ้นบักยางป่า เบิ่งเอา แสดงว่าล่นลงจากถึงพี่นั่นเชีย นี่เชีย นี่ โอ้ มีฮอดแขกบ่ได้รับเชิญเป็นจังไดล่ะพี่น้องนี่ยุง ยุงลาย ไปต่อ โอ้ใหม่ๆอยู่พี่น้องกินได้เด้นี่ กินน่าสิกินได้
ทางนี้
นี่ก็เฮ็ดอีกแล้วพี่น้องผมเอาบ่มาสรุปว่าสิเอาบ่นี่
เยี่ยม
เอาบ่ล่ะมันกินได้บ่
เอากันนี้
มีคนว่ากินได้บ่พี่น้อง
อ๋อเขาเจ้าก็กินอยู่แต่ว่าข่อยบ่ค่อยอันนี้
น้องมอดว่าเป็นเฮ็ดเกียว่าซั่น
ค่อยเฮ็ดเกีย
เอาเอาไปเอาไปเลย
โอ้ข่อยเห็นแล้วมันมีเผิงอ๋อพี่โต
เฮ้ยโอ้
นี่นี่โอ้สุดยอดแล้วเห็นแล้วคุณน่ะ
ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวหาคนมาเอาเลยโอ
โอ้ยเพิ่ง้
ผ่านเลยผ่าน ข่อยว่ามันมาแต่ไสมาตอนเมื่อคืน โอ้
เฮ็ดจังอามันคือลงมาอ๋อ
อ๋อ หาผู้ใดเนาะขึ้นได้โอ้หลวงเลย
อาบ่สูงดีหมด
หมอมีคนเอาเลยอยู่
เพิ่งดวง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่ามีขอสูงเบิ่งอย่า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 ไกลเลยนี่
อย่าไปไกลเลยเด้อ มันตีปีบ่พับอยู่ดิเพิ่งหลวงมันนำเมื่อคืนนี่ โอ้สุดยอดผ่านแล้วเห็นของดีแล้วบาด
เห็นแล้วพี่น้อง
เมื่อคืนมันนำผมนะครับผมมาไต่เห็ดเมื่อคืน โอ้ผ่านผ่าน
พี่น้องว่าอีหยังนั่น พี่น้องว่าอีหยังนั่นใส่ละหมด
เห็นบ่ล่ะ
อ๋อ
โอ้
ใส่อยู่ใส่
ผู้ใดนอขึ้นได้เดี๋ยวผ่านเลยเดี๋ยวน้ำผึ้งเพราะว่าแล้วตรงมีห้องผึ้ง
เพิงใหญ่พี่น้องผม เพิงใหญ่แต่ว่าบ่ควรสิไปไกลบ้ามีว่าบ่ควรสิไปไกล
ข้าง เดี๋ยวข้าง ข้างข่อยเอาเองก็บ่สู้กันเลยนะ
อือไปหนีเอาหนีเอาคะแนวนี่
ข่อยเดี๋ยวจังมาหา
โอ้อยู่โอ้
ผ่านแล้วขอข้างดี
หนีหนีหนี
พี่มือขึ้นมันมา
เดี๋ยวเดี๋ยวหาผู้ใดมา
มาอยู่พี่ดิพี่ เห็นว่า
แต่ว่าเป็นแสงไฟแม่นบ่
แม่นไต่ไฟปุ๊บมัน มาหอดพี่แล้วมันมานำมาอยู่พี่พี่พี่
โอ้ยแสงไฟมันนำแสงไฟมาตัว
จนได้ปิดไฟเอาทั้งคืน
โอ้นี่เด้ดอกหนึงพี่น้องผม โอ้ เอาพี่น้อง
โอ้โหสัตว์เด็ด
สูกมันทำปรุงช็อตเด็ด
เพิ่งก็พ่อบ้านนี่เดี๋ยว
เพิงกับพ่อ
หามือมาเอา
ไป หนีไปถาเอาเพิงดีกว่าวะ
ไปไป
แนวนี่ไปหนีพี่น้องผม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ได้ที่เด็ดขนาดนี้แล้ว
เราจะพาไปส่งเฮียน
ครับผม เอาเอาซ้ำอีกก็นอนออกมาเนาะ
ครับผมเอาสั่งครับ
ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดการตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผมลงโฆษณาหน่อยลงเด้อพี่น้องเด้อกลางจังหวะ กลางคลิปก็ได้เอาบอกพี่บอกน้องกันไปสักวัน
เฮ็ดอีกว่ามี
พ่อกันคลิปหน้าพ่อเพิงแล้ว
เฮ็ดอีกว่าเฮ็ดอย่างนี้ว่าแม่นเฮ็ดกินได้
ว่า พ่อเพิงหลวงพี่น้อง
สุดยอดเดี๋ยวเจอกัน
น้องมอดว่าถือตอดอยู่นี่มือขึ้นสามแม่ก็เลยพามาเบิ่งพร้อมว่ามันชั่วบ่คือบ่ชั่วจังใดก็ได้ เอา พอกันคลิปหน้าครับพี่น้องผมคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับน้องมอด
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้องเฮาไปเอามีบต่อครับผม
ครับผม
เซ็ตโจร